ครับวันนี้ก็ มี พระเครื่องมาให้ชมอีก หนึ่งรุ่นนะครับเป็นของหลวงพ่อแช่ม พอดีฝากเพื่อนๆเขา นำมาให้นะก็อยากเอา <coughs> มาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็จะมีรุ่นหลวงพ่อแช่มนั่งพัดปี35กับหลวงพ่อแช่มนั่งพัดปี46นะครับเดี๋ยวผมจะมาลงรายละเอียดให้เพื่อนๆฟัง นะครับสำหรับ องค์ที่ผมถืออยู่เนี่ยนะครับ เพื่อนๆลองดูนิดหนึ่งชัดไหมครับ โอเค ก็เริ่มชัดแล้วองค์นี้ก็จะเป็น หลวงพ่อแช่มนั่งพัดปี35นะครับ ด้านใต้ก็จะเป็น ก้นกลึงนะครับที่เรียกกัน เป็นพระหล่อฉีด การหล่อฉีดอย่างที่ผมพูดนะครับก็คือ เนื้อหามวลสารเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นพวก ตะกั่วอลูมิเนียม นะครับ เป็นตะกั่วและอลูมิเนียมก็อาจจะมีการชุบนิกเกิลก่อนเพื่อให้ทนทาน ก่อนที่จะมา ชุบทองหรือว่า พ่นทอง นะครับแล้วแต่โรงงาน สำหรับองค์นี้เป็นหลวงพ่อแช่มปี35นั่งถือพัดเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ต นะก็นำมาให้เพื่อนๆชมกันเดี๋ยวก็จะมี ทริคบอกทิ้งท้ายนิดหนึ่งคือบางคนก็ ต้องบอกนิดหนึ่งนะครับ บางคนไม่เข้าใจว่าก้นกลึงเป็นยังไง ดูนะครับ ที่ก้นเราก็จะเห็น เป็นวงกลมเป็นวงเดือนใช่ไหมกลมๆก็เรียกก้นกลึง เป็นพระหล่อฉีดนะครับส่วนผสมหลักนี่ก็น่าจะเป็นอลูมิเนียมอลูมิเนียมหรือตะกั่ว นะครับ แล้วก็นำมาขึ้นรูปเป็นพระหล่อฉีด ในยุคปี35นะครับก็เป็นรูปนั่งพัด ส่วนอีกองค์หนึ่ง ก็เป็นพระหล่อฉีด เช่นเดียวกันแต่จะเป็นปี46แต่ผมขอแกะนิดนึงก่อน ปี46ปี46นี่องค์นี้ เป็นก้นตะไบ นะครับ การผสมเนี่ยอย่างที่ผมพูดนะฮะแล้วแต่โลหะของทางโรงงานเลยที่เขาผสมออกมาองค์นี้ก็จะตีปีชัดเจนว่าปี46แต่มันจะแตกต่างกันตรงนี้ครับ ตรงการตะไบ ดูนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้เพื่อนๆดูนิดหนึ่ง ในคลิปก่อนเนี่ยผมเคยให้พวกเพื่อนๆดู หลวงพ่อแช่มปี22ก้นตะไบใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงจุดนั้น เนื้อ องค์นี้ก็จะออกไปทางสีนาค เป็นกระไหลทองแต่ว่าเป็นสีนาคนะครับดูนะครับ ด้านข้างปี46ดูด้านหน้าพศ จะเขียนว่า พ่อท่านสมเด็จเจ้าแต่พอพลิกขึ้นมา จะเป็นก้นตะไบ เห็นไหมครับ ในคลิปก่อนๆที่ผมเคยพูดให้เพื่อนๆฟังว่าการตะไบของ พระปี21คือจะเป็นตะไบแบบนี้ นะตะไบตรงๆอย่างนี้ดูด้านหน้าอีกครั้งนะครับ ถ้า ส่วนมากจะตะไบแบบนี้ แล้วก็ตะไบเนี่ยจะละเอียดแต่ก็ มีคนที่เขาหัวใสนะ เอาพระปี35เนี่ยนะครับคือพระรุ่นนี้ คนที่เขาหัวใสเอาพระรุ่นนี้ ปี35ไปทำเป็นปี21หรือปี22ที่ผมเคยนำ มาให้เพื่อนชมดูในคลิปก่อนนะครับเป็นรมดำนะครับ องค์นี้จะไม่ตีปีพศ นะครับ ก็เป็นที่เข้าใจกันว่าเป็นปี35ก้นกลึง ก็จะนำมาตะไบก้น เนี่ยตะไบตรงนี้เป็นก้นกลึง ก็จะนำมาตะไบก้น ให้เป็นปี21นะ เพราะว่าพระรุ่นปี21เนี่ยก็จะมีกระไหลนาค นะครับจะมีรมดำแล้วก็มีกระไหลทอง ก็ให้เพื่อนๆดูให้ดีนะครับ บางทีไปเจอ พวกเซียนหัวใส ที่เขาเอาพระรุ่นนี้นะครับ ไปตะไบก้นนะครับ แต่บางคนก็ตะไบผิดนะครับเพราะไม่ได้ศึกษามาไปตะไบขวาง แต่ถ้าคนไม่ใช่คนพื้นที่ไม่ใช่เจ้าของพื้นที่นี่จะไม่รู้เลย หรือคนไม่เคยเล่นมาเนี่ยอย่างสมัยก่อนที่ผมศึกษามาก็ เกือบ20 ปีก็คือถ้าตะไบขวางอย่างนี้ก็คือไม่ใช่เพราะบางทีเนี่ยเขาก็ อย่างที่พูดนะฮะ ไม่ใช่สายตรงไม่รู้ก็ไปตะไบขวางก็กลายเป็น พระเกไปเลยบางคนเขาตีเกไปเลยเพราะไปตะไบขวางจริงๆก็เอารุ่นนี้นะครับ ไปตะไบตรงไปตะไบ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆไปเจอก็ต้องสังเกตดูให้ดีเพราะหน้าตาเนี่ย จะคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับ ทั้งพัดทั้งอะไรเนี่ยต้องดูด้วยนะครับ ก็นี่คือหลวงพ่อแช่มปี35นั่งพัดเอกลักษณ์ของ หลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ต พระของท่านเนี่ยก็ต้องบอกว่าเรียน86เนี่ยราคาหลักล้าน ถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ยท่านเป็นผู้ปลุกเสกเองในยุคนั้นผมว่าเหรียญท่านเนี่ยอาจจะมีมูลค่า หลายล้านนะครับอาจว่าท่านไม่ได้เป็นผู้ปลุกเสกเองนะ เหรียญ86ของท่านเนี่ยยังมีมูลค่าเป็นล้านนะครับ ครับเพื่อนๆก็ดูกันไว้ นะครับนี่คือหลวงพ่อแช่มนั่งพัดปี35ราคาพร้อมกล่องนะฮะพร้อมกล่องแบบนี้ ก็ปัจจุบันราคาลงก็ไม่เท่าไหร่ครับ ผมว่านะครับเพราะเมื่อก่อนก็ซื้อกันก็ 400-500 บาทพร้อมกล่อง ก็หน้ากล่องก็จะเขียนว่า ปี2535นะครับกล่องก็จะเป็นกำมะหยี่ข้างบนก็เขียนหลวงพ่อแช่ม นะครับนี่คือหลวงพ่อแช่มปี2535ที่ เซียนเล่นพระหัวใสเอาไปตะไบก้นตะไบฐานนะครับ ให้เป็นปี22นะครับ ก็เพื่อนๆศึกษากันดูเล่นพระเครื่องนะครับ ส่วนองค์นี้ ปี46นะครับเป็นปี46ก็เป็นหล่อฉีด ก้นก็เป็นก้นตะไบ การตะไบก็ต้องดูนะครับ ต้องดูเนี่ยที่ผมพูดว่า เขาเอาปี35ไปตะไบก้น ให้เป็นปี22ก็คือเป็นแบบนี้ นะครับแต่ถ้าบางคนไม่เข้าใจ ไม่ได้ศึกษาไปตะไบขวาง ถูกตีเกไปเลย นะครับนี่ก็คือหลวงพ่อแช่มปี46นั่งพัด นะครับ ก็นำให้เพื่อนๆชมดู นะครับหากคิดว่าพอมีประโยชน์ก็กดติดตามหากคิดว่าไร้สาระ ก็ขอให้ข้ามไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ